ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนา จนมาถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตาม ทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจกลับมาพบกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่า ไมค์ที่ใช้นั้นถ่านมันหมด <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่านนะนี่แหละเรียกว่าไม่รอบคอบนะ ความไม่รอบคอบก็ทำให้เรานั้นเนี่ยขาดตกบกพร่องนะอันนี้ก็ต้องขอให้ท่านทั้งหลายหรือเราท่านทั้งหลายจงมีความรอบคอบ ก็สังเกตจากเหตุการณ์ที่อยู่รอบข้างตัวเรานี่แหละเรื่องเล็กๆนะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเพราะไม่ได้สังเกตไว้ก่อนว่าหนึ่งระยะเวลาในวันที่ใช้มานี่ผ่านมากี่วันแล้ว สองอายุถ่านใน ถ่านที่เราใช้เนี่ยนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยที่เราเรียกว่าแบตเตอรี่ที่เอามาใช้เนี่ยจริงๆก็เรียกแบตเตอรี่นะแต่เราเรียกง่ายๆว่าถ่านไฟใช้บ้าง ถ่าน สาม เอ บ้างถ่าน สอง เอ บ้าง <laughs> ก็แล้วแต่ นะพอดีแบตเตอรี่มันหมดนะในถ่านที่เราจะใช้สำหรับเป็นไมค์นะเป็นเครื่องต่อให้เสียงมันดังชัดเจนนะฮะ วันเมื่อเสียงดังฟังชัดเจนก็น่าฟัง เสียงดังอู้อี้อู้อี้เครื่องเครื่องเสียงไม่ได้ยินเพียงพอหรือเครื่องเสียงไม่ เหมาะสมเพียงพออยู่ในพื้นที่ที่มันโล่งกว้างจนเกินไป หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันมีเสียง สะท้อนที่ก้องเกินไปก็ไม่ได้ยิน นะฮะอย่างนี้ก็ เรียกว่าเสียงไม่เพราะเสียงไม่น่าฟังเสียงน่าฟังก็ทำให้คนรู้สึก สบายหูนะ หูมีหน้าที่ในการฟังเสียงตามีหน้าที่ในการได้มองได้เห็นสิ่งที่เป็นรูปเป็น วัตถุภายนอกนะที่จริงที่เราเห็นเพราะวัตถุมีสีมีแสงนะมีองค์ประกอบครบนะมีสายตาดีแต่ไม่มีวัตถุไม่มีแสงมันก็มืดมองไม่เห็นใช่ไหมฮะ นะมีวัตถุดีอยู่ในแสงดีมีแสงสว่างพอมีสีมีวัตถุที่เราจะ แยกแยะได้แต่ตาเรามองไม่เห็นมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ตาก็ไม่เห็นรูป คนหูก็ได้ยินเสียงได้ยินได้ฟังสิ่งใดมาก็เอามาไตร่ตรองนี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีปัญญา นะเพราะฉะนั้นก็เสียงดังหรือไม่ดังก็ค่อยๆเงี่ยหูฟังเอา <laughs> คิดว่าตัวเองก็เสียงดังใช้ได้นะแล้วก็พอที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีน้ำเสียงที่คอยที่จะดังเพียงพอหรือว่าเหมาะสมในการที่จะได้ยินได้ฟังหรือบางทีพูดไปก็ ด้วยความฮึกเหิมนะด้วยความเมามันนะ <laughs> ก็เสียงดังบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่ได้ดังด้วยความรู้สึกอย่างอื่นแต่ดังดังด้วยความรู้สึกว่าเราพูดอยากให้ผู้ฟังได้ยินเสียงเราชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> คืนนี้อยากจะพูดธรรมะสักประเด็นหนึ่ง นะฮะซึ่งก็เป็นประเด็นนะที่ต่อเนื่องกันมากับหัวข้อธรรมอื่นๆนะฮะเราจะเห็นว่า หนึ่งถ้าเรามอง และเข้าใจในเรื่องของธรรมที่ เป็นสาระเป็นหมวดธรรมต่างๆก็ทำให้เราเนี่ยแจกแจงแยกแยะได้ ธรรมมีตั้งแต่สองหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าหมวดหก สลับกันไปนะสองก็คือว่า นะเป็นธรรมะทั่วไป นะซึ่งท่านจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ นำไปเป็นหลักในการที่จะ สั่งสมอบรมบ่มเพาะจิตใจของเราผ่านการปฏิบัติก็ได้ นะฮะหรือสามนำสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจนั้นนะ มาตกผลึกแล้วก็เอาไปถ่ายทอดต่อนะถ่ายทอด การถ่ายทอดธรรมการแสดงธรรมการพูดธรรมะหรือการ สาธยายธรรม สาธยายนี่มักจะใช้กับบทสวดนะเป็นการสวดสาธยายเช่นเช่นสาธยายพระไตรปิฎก เช่นสาธยายมนต์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เมื่อคนเราหรือบุคคลมีความพร้อมมีจิตอันละเอียดอ่อนนะมีความสงบ นะมีความพร้อมที่จะรับนะสิ่งที่ เป็นธรรมภายนอกหรือ ความรู้จาก สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาก็จะเอามาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัตินะในการดำเนินชีวิตได้นะเป็นอย่างดีนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็ เรียกว่าเป็นเรื่องของธรรม นะที่ นะเราพูดถึงว่าหมวดธรรมต่างๆแต่คืนนี้อย่าพูดถึงเรื่องของธรรมะสันติสุข วันนี้จะพูดว่าธรรมะสันติสุข หรือธรรมะที่ส่งเสริมสันติสุข ในความหมายนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปอย่างนั้นแต่เป็นสิ่งที่เอามาผนวก กับความรู้ความเข้าใจของเรา เรียกว่าธรรมะสันติสุข ตั้งแต่สันติสุขในครอบครัวสันติสุขในชุมชนสันติสุข ในสังคมที่ มีผู้คนจำนวนมาก ซึ่งผู้คนจำนวนมากต่างๆเหล่านั้นมีความเชื่อมีความ ศรัทธาที่แตกต่างกันแต่ถ้าเรามีสิ่งที่เคารพมีสิ่งที่แสดงความนอบน้อมต่อสิ่งนั้นเสมอกันสันติสุขมันก็เกิด นะสันติสุขมันเริ่มจากสันติสุขในเรือนใจ ถ้าใจของเราอยู่ข้างในว่าวุ่นไม่มีสันติสุขไม่มีสิ่งที่เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวไม่มีเครื่อง พึ่งพิงทางด้านจิตใจนะ ก็ อาจจะเดินผิดพลาดเดินหลงทางได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้น ประการที่หนึ่งเรียกว่าสัตถุคารวตา เคารพในพระพุทธเจ้า ความเคารพในพระพุทธเจ้าเนี่ย และความเคารพในพระพุทธเจ้าจะทำให้เราเกิดสันติสุขได้อย่างไร พระพุทธเจ้าเป็นผู้นำ พระธรรมเป็นแผนที่พระสงฆ์เป็นผู้ชี้ไง นึกไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง เป็นผู้จุดประทีปให้กับชีวิตของเรา อย่างนี้เรียกว่าสัตถุคารวตา ประการที่สองเรียกว่าธรรมคารวตา เคารพในพระธรรม พระองค์ทรงตรัสสอนอย่างไร เราก็นำหลักที่พระองค์ทรงตรัสสอนมาปฏิบัติ ถ้าเอาตั้งแต่หมวดที่เราปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเราและเราก็อาจจะไม่ทราบว่าธรรมหมวดนี้จะเรียกอะไร แต่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันเช่นเรามีขันติโสรจะ ท่านขาดสันติขันติโสรจะไม่ได้ขันติคืออดทนโสรจะแปลว่าความเสงี่ยม อดทนได้ถ้าไม่เสงี่ยมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเศร้าหมองไง อดทนได้ต้องเสงี่ยมได้ ความเสงี่ยม ความสงบ ความรู้จักในการที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าอดทนไม่ใช่อดทนเพื่ออดกลั้นระงับและก็บังคับข่มข่มไว้เท่านั้น แต่มันต้องเสงี่ยมสงบเสงี่ยมจากภายในออกมานะแก้ไขปัญหาแสดง วิธีการในการแก้ไขปัญหาแสดงทักษะในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นได้ อย่างถูกต้องนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของการเคารพในพระธรรม คำสอน ประการที่สามเรียกว่าสังฆคารวตาพระสงฆ์ เคารพพระสงฆ์ สงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าวันหนึ่งเกิดมี คนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ปฏิบัติแล้วเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธา เข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนาถือพรหมจรรย์ถือเพศพรหมจรรย์เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ท่านก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของพระรัตนตรัย เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของธรรมสันติสุขก็คือ สังฆคารวตาเคารพในพระสงฆ์ พระสงฆ์ด้วยกันเคารพในพระสงฆ์ได้ไหมพระสงฆ์ด้วยกันต้องเคารพในพระสงฆ์อยู่แล้ว ไม่ใช่ยกตัวเองอยู่ในฐานะของความเป็นผู้เคารพแต่ตนไม่เคารพต่อสังฆคารวตาก็ไม่ได้ต้องเคารพต่อสังฆคารวตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราท่านทั้งหลายเนี่ยจึงถือเอาบุคคลที่เป็นผู้ควรแก่การเคารพเนี่ยนะมาเป็นที่เคารพมาเป็นที่ยกย่องให้เกียรติเป็นที่ตั้งแห่งการทำความดี เช่นถ้าเราเห็นพระสงฆ์เราเห็น พระนักบวชสัญลักษณ์ของนักบวชถามว่าแค่ผ้าจีวรที่เป็นสังผ้ากาสายะเนี่ย หรือว่าเป็นผ้าที่เราเรียกว่าไตรจีวรเนี่ยหรือว่าผ้าที่ เราพระภิกษุสงฆ์ใช้ในการนุ่งห่มเนี่ยนะฮะ นุ่งนี่คือผ้าข้างในห่มคือผ้าข้างนอก นะถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยที่ต้องสอดแขนสอดแขนสอดศีรษะแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้เขาเรียกสวม <laughs> แต่พระสงฆ์นี่เขาใช้คำว่านุ่งห่ม นุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัตรเห็นว่าอย่างนี้ ชัดเจนนะฮะคำถูกต้อง ถ้าเป็นเสื้อผ้าญาติโยมเรียกว่าสวมใส่ สวมใส่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัญลักษณ์เนี่ย ก็ยังเป็นที่ยำเกรงได้ เช่นเรามีพระเนี่ยบางคนถือเอากุศโลบายเช่น เราจะถือรักษาป่าไม้เราก็เอาผ้าเนี่ยไปผูกแล้วก็บอกว่านี่คือบวชป่านะ บวชป่านี่เป็นเชิงของสัญลักษณ์เป็นการอนุรักษ์ป่าธรรมชาติเพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำ เป็นแหล่งในการที่จะ ให้ความอุดมสมบูรณ์ นะฮะถ้าที่ไหนตรงไหนไม่มีต้นไม้ไม่มี พืชพันธุ์ธัญญาหารที่นั่นก็จะกลายเป็นทะเลทราย เช่นเราปลูกพืชบางชนิดที่มันดูดน้ำจากดินไปทั้งหมดจนกระทั่งดินเปลี่ยนจากดินร่วนดิน ดิน เหมาะแก่การเพาะปลูกมากลายเป็นดินทรายซึ่งมันก็อาจจะเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชบางชนิดแต่ นั่นแสดงว่าภาวะความเสื่อมกำลังเกิดขึ้นกับธาตุดิน ที่อยู่ในพื้นดินจริงๆก็ต้องแสดงความเคารพโดยการเอาสัญลักษณ์ไปใส่ไว้ในเชิงของสัญลักษณ์ เอาผ้าสีเหลืองไปผูกไว้ คนก็ไม่กล้าตัด นะแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าละอายชั่วกลัวบาปเกิดขึ้น นะฮะ เพราะเคารพในบุคคล ก็ต้องดูที่การปฏิบัติดูที่ การแสดงความเคารพของเราที่มีต่อผู้ควรแก่การเคารพประการที่สี่เรียกว่าสิกขาคารวตา ขาดการศึกษาไม่ได้ สิกขาก็คือการศึกษา การศึกษาในพุทธศาสนาที่สำคัญเรียกว่าไตรสิกขาศีลสมาธิและปัญญา ศีลเรียกว่าอธิศีลสิกขา จิตเรียกว่าอธิจิตตสิกขาปัญญาเรียกว่า อธิปัญญาสิกขา สิ่งที่ต้องศึกษาอย่างยิ่ง ทั้งสามประการนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรารู้วิชาการเรารู้ความรู้อื่นมากมายแต่ถ้าเราไม่รู้สามเรื่องนี้ จะไปถึงเป้าหมายการศึกษาตามหลักของพระพุทธศาสนาหรือไม่อันนี้ให้คำตอบได้ยาก แต่ถ้าบุคคลมุ่งไปตรงที่สิกขาทั้งสามศึกษาบุคคลนั้นแหละคือจะเป็นผู้ที่ศึกษาตามหลักของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เคารพในสิ่งที่เป็นเรื่องการศึกษาทุกชนิด ว่าโดยกว้างคือทุกชนิดที่เป็นเรื่องของการศึกษาที่ดี องค์ความรู้ดีประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการศึกษาทำให้เกิดการเปิดสติปัญญาของมนุษย์ เปิดสิ่งที่ ยังไม่รู้ให้รู้เปิดสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดให้เปิดออก เหมือนที่บอกว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อทำให้บุคคลเข้าใจ เข้าถึงบรรลุ เปรียบเหมือนเปิดภาชนะที่ปิดอยู่ให้เปิดออกภาชนะที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นอย่างนี้เป็นต้น เพราะเราต้องเคารพในการศึกษา ประการที่ห้าคือ อัปปมาทคารวตา ต้องเคารพในความไม่ประมาท เมื่อยกย่องให้ให้สิ่งเหล่านี้ควรแก่การเคารพยกไว้ในใจเนี่ยเมื่อเราไม่ประมาทเนี่ยเราก็จะไม่ลืม เราก็จะไม่หลง เราก็จะไม่บุ่มบามเราก็จะไม่เป็นผู้ที่ เรียกว่า ขาดความรอบคอบในการดำเนินชีวิตต้องมีความรอบคอบในการดำเนินชีวิต ขบคิดในเรื่องใดเช่นมีคนมาหยิบยื่นผลประโยชน์ให้แต่ผลประโยชน์นั้นเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ดีเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ไม่ประมาทในเรื่องนั้น ได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วแท้จริงเราสามารถ ที่จะเป็นผู้ที่ ผู้บริสุทธิ์ได้ไหมไม่ได้ท่าน จะกลายเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์จะกลายเป็นผู้ที่ ไม่ควรแก่การเคารพนับถือยกย่องต้องไม่ประมาท บุคคลผู้ไม่ประมาทจึงจะไม่ กระทำสิ่งใดที่เป็นผล เสียกระทบมาสู่ชีวิตของตนจากพฤติกรรม เพราะต้องมีความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ประการสุดท้ายปฏิสันถานปฏิสันถาระคารวตา เรียกว่าเคารพในการปฏิสันถานการต้อนรับ เคารพ ซึ่งปฏิสันถานหรือธรรมที่เรียกว่า เป็นการต้อนรับ การต้อนรับคือการปฏิสันถานเนี่ยพูดไปแล้วมีสองประการธรรมปฏิสันถานกับ อามิสปฏิสันถานพูดไปแล้ว ฝากไว้แก่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ไว้เป็นหลักในการปฏิบัติ รู้จักการเคารพรู้จักการต้อนรับรู้จักการ คือพูดง่ายๆว่าจะมีสันติสุขได้ก็ต้องรู้จักรู้เขารู้เรารู้ว่าเราควร ทำหน้าที่ต้อนรับเขาอย่างไร ทำหน้าที่ในการที่จะ สนองต่อการ อยู่ ร่วมกันอย่างไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเคารพทั้งหกอย่างนี้ วันเรียกว่าธรรมสันติสุข ทำให้คนเราเข้าใจในหลักเหล่านี้ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในใจทุกคนก็ต่างคนต่างยึดถือเอาสิ่งที่ ตนเองคิดว่าถูกต้องแต่ไม่ถูกต้องก็ได้ เช่นจอมปลวกภูเขาต้นไม้ แต่ต้นไม้ที่เราพูดไปเมื่อกี้นี่เป็นการเคารพในความเป็นธรรมชาติของต้นไม้ไม่ได้เคารพว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะแต่เคารพที่การกระทำของเราว่าเราไม่เบียดเบียนไม่ทำลายเนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นต้องอยู่อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ถวายต้นไม้จอมปลวกแล้วก็บอกว่าสิ่งนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลใจมาดลชีวิตของเรานั้นเนี่ยยังไม่ได้เจริญอย่างแท้จริงท่าน ในเขมาเขมะสนนทีปิกคาถาเนี่ยพูดไว้ชัดเลยท่าน อาจจะเห็นเลยว่านะบุคคลที่เป็นหาที่พึ่งนั้นก็เป็นที่พึ่งแหละแต่เป็นที่พึ่งไม่ประเสริฐ เท่าที่ควรจะเป็น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องหาที่พึ่งอันประเสริฐในชีวิตของเรา นะฮะฝากแก่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านคืนนี้ รายการธรรมเจริญใจนะฮะพูดธรรมะเรื่องของธรรมะสันติสุขหยิบยกเอาเรื่องคารวะหกมากล่าว ตอนนี้ไปเชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาทำจิตของท่านให้ผ่องใส หมดจดหายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจยาวๆโล่งโปร่งสบายผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้พบกับทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร